สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Good Morning Thai Fight เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงเช้าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีสาระดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสาระและบันเทิงต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้นะคะ ก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ และวันนี้เราไปเริ่มกันที่กีฬาเลยค่ะ
เกาหลีเหนือนั้นเป็นประเทศที่ลึกลับ ประชากรของเขานั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ส่วนโลกภายนอกนั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในประเทศของเขา แต่ทีมฟุตบอลของเขาฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติเกาหลีเหนือครับ ได้มีบันทึกเกี่ยวกับทีมฟุตบอลเกาหลีเหนือที่ได้แข่งระดับนานาชาติครั้งแรก เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2499 โดยที่เอาชนะประเทศจีน 1-0 แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีบันทึกอะไรอีก จนกระทั่งทีมชาติเกาหลีเหนือเริ่มกลับมาแข่งขันอย่างจริงจังช่วงปีพ.ศ. 2508 โดยเกาหลีเหนือและออสเตรเลียได้แข่งขันเพื่อชิงตั๋วไป FIFA World Cup 1966 ผลปรากฏว่าเกาหลีเหนือชนะไปได้ นั่นก็เป็นการเข้าแข่งบอลโลกครั้งแรกของเกาหลีเหนือ ทีมชาติเกาหลีเหนือได้สร้างประวัติศาสตร์ โดยการเป็นทีมเอเชียทีมแรกที่ผ่านรอบคัดเลือก และเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ หลังจากชนะอิตาลี 1-0 ก่อนที่จะแพ้ให้กับโปรตุเกส 3-5 อย่างไรก็ตามทีมชาติเกาหลีเหนือได้ทำเกินความคาดหมายในครั้งนั้น ต่อมาฟุตบอลทีมชาติเกาหลีเหนือได้สิทธิ์กลับมาเล่นในบอลโลกอีกครั้งที่ FIFA World Cup 2010 แต่ทีมชาติชุดนี้ช่างต่างจากทีมชาติชุดปี 1966 มาก เพราะเขาได้แพ้ทุกนัดในรอบคัดเลือก แถมยังโดนโปรตุเกสถล่มถึง 7-0 และนั่นก็เป็นครั้งล่าสุดที่เกาหลีเหนือได้ไปเล่นในบอลโลก หลังจากการแข่งขันอันน่าอับอาย ก็มีข่าวลือออกมาว่าผู้เล่นทีมชาติเกาหลีเหนือถูกส่งไปค่ายแรงงานหลังจากแข่งแพ้รวดในการแข่งขันบอลโลก แต่นั่นเป็นเพียงข่าวลือ เพราะความเป็นจริงแล้ว ผู้เล่นก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ โดยที่บางคนกลับไปเล่นบอลและบางคนผันตัวไปเป็นโค้ชทั้งในและนอกประเทศ มันยากที่จะให้ทีมอย่างเกาหลีเหนือได้แชมป์ฟุตบอลโลก แต่ถ้าเรารู้ถึงสภาพแวดล้อมของประเทศเขาแล้ว มันก็น่าประทับใจที่ทีมฟุตบอลของเกาหลีเหนือสามารถเข้าเล่นใน FIFA World Cup ได้ถึง 2 รอบ นักกีฬาของเกาหลีเหนือนั้นมีแรงจูงใจที่จะเล่นให้สุดฝีมือ เพราะว่าโอกาสนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยทีเดียว นั่นจึงทำให้เราได้เห็นผลงานอย่างฟุตบอลทีมชาติเกาหลีเหนือ ปรากฏตัวที่การแข่งขันฟุตบอลโลกถึง 2 ครั้ง ก็จบกันนะครับกับฟุตบอลทีมชาติของประเทศที่ลึกลับที่สุด
รู้กันไหมคะว่าแมวหรือว่าเจ้าเหมียวที่หลายคนยอมตกเป็นทาสแล้วก็ยกให้เป็นเจ้านายเนี่ยเคยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะช่วงสาระในวันนี้น้ำแดงจะมาเล่าเรื่องของเจ้าเหมียวในยุคอียิปต์ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ว่ากันว่าชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อว่าแมวหรือว่าเมาในภาษาอียิปต์โบราณเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเคารพบูชาค่ะเพราะว่าเจ้าแมวเนี่ยช่วยจัดการกับหนูที่เข้ามาทำลายผลผลิตในนาข้าวรวมถึงจัดการสัตว์เล็กๆที่เป็นศัตรูพืชนะคะชาวอียิปต์ยังเชื่ออีกว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพีบัสเทพีแห่งความปลอดภัยแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์แมวจึงได้รับการยกย่องให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงฟาโรห์เท่านั้นที่จะเลี้ยงได้ดังนั้นแมวทุกตัวจะได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษถึงขั้นว่าหากผู้ใดจงใจทำร้ายแมวอาจจะได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียวในกรณีที่มีแมวเสียชีวิตร่างของแมวจะถูกเอาไปทำเป็นมัมมี่แล้วก็จะถูกฝังไว้อย่างสมเกียรติและชาวเมืองก็จะทำการโกนคิ้วเพื่อไว้อาลัยให้กับเจ้าแมวที่จากไปด้วยค่ะแถมยังมีเรื่องเล่าอีกนะคะว่าตอนที่อียิปต์รบกับเปอร์เซียชาวเปอร์เซียเนี่ยรู้ว่าอียิปต์นับถือแมวนะคะก็เลยเอาน้องเหมียวเนี่ยมาปล่อยเพื่อให้กองทัพอียิปต์ไม่สามารถรบได้เต็มประสิทธิภาพนะคะเอาน้องเหมียวมาแกล้งทำไมกันนะ
ส่วนใหญ่เราคงเคยได้ยินแต่เรื่องราวของผู้ชนะที่ถูกนำมาถ่ายทอดให้เราได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องราวในมุมมองของผู้แพ้ในโลกของกีฬาเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ กับเรื่องนี้เลย Loser แพ้บ้างก็ได้ เรื่อง Loser นะคะก็เป็นภาพยนตร์สารคดีที่เล่าเรื่องราวของคนแพ้ผ่านเกมกีฬาระดับโลกต่างๆ ค่ะ เช่น การชกมวย ฟุตบอล สเก็ตลีลา ไปจนถึงกีฬาที่ไม่ค่อยคุ้นสำหรับคนทั่วไปอีกด้วยค่ะ โดยสิ่งที่สารคดีชุดนี้เนี่ยทำแตกต่างออกไปนะคะ ก็คือเขาไม่ได้เล่าเรื่องราวของผู้ชนะ แต่ว่ากลับถ่ายทอดเรื่องราวของผู้แพ้ที่พบกับความล้มเหลวในการเล่นกีฬาจากหลาย ๆ อาชีพนะคะ และความสนุกเนี่ยคือการให้ผู้ชมได้รู้จักกับกีฬาที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น เช่นเคอร์ลิงกีฬาประจำชาติแคนาดานะคะ ที่เหมือนจะเป็นแค่การเอาหินไปชนกัน แต่ว่ากลับมีกลยุทธ์ในการแข่งขันที่ลึกล้ำกว่านั้นมาก หรือไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสุนัขลากเลื่อนจาก阿拉สกานะคะ การแข่งขันมาราธอนในทะเลทรายซาฮารา 5 วันเต็มเนี่ยก็มีมาให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ ถึงเราเนี่ยจะไม่ได้เคยดูหรือว่าไม่เคยรู้จักกีฬาชนิดนี้มาก่อนนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะชอบได้ไม่ยากเลยค่ะ โดยผู้กำกับเนี่ยเขาใช้เวลาสัมภาษณ์คน 65 คนเลยนะคะ กว่าจะนำมาสร้างสรรค์เป็นเรื่องราวเรื่องนี้ได้ค่ะสำหรับใครที่ว่างๆเนี่ยอยากหากำลังใจก็ขอให้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาชมได้เลยนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ยมี 8 ตอนค่ะ สามารถรับชมกันได้ยาวๆเลย ส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาให้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ กับรายการ Good Morning Thai Fight ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ